มี 2 นักดนตรีชาวจังหวัดมุกดาหารครับที่ตกงาน เลยหันมารับจ้างส่งยาบ้าครับจำนวน 1.4 แสนเม็ดครับ ก่อนจะมาโดนรวบคาด่านตรวจนะครับ สารภาพเฮ็ดมาแล้วสองเทื่อ ซึ่งได้รับค่าจ้างเทื่อละ 20,000 บาทครับ โดยเมื่อเวลาตี 1 50 นาที วันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ขณะที่พลตำรวจโทณัฐนนท์ ศรีฟ้า รอง ผกก.จราจร สภ.เมืองอุบลราชธานี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรศักดิ์ ชัยพันธ์นะครับ สว จราจร สภ.เมืองอุบลราชธานี นัดกำลังพลตั้งด่านสกัดจับสิ่งของผิดกฎหมายบนถนนรอบเมืองเส้น 231 แถวห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ก็ได้พบรถกระบะมิตซูบิชินะครับ สองตอนสีดำหมายเลขทะเบียน ข ไข่ ข ไข่ 8701 อุบลราชธานี มีชายสองคนนะครับขับขี่มา ท่าทางมีพิรุธ เมื่อเจอด่านตรวจนะครับจึงขอตรวจค้น ซึ่งภายในรถก็พบว่าในที่นั่งตอนหลังมีกระสอบปุ๋ย พอเปิดเบิ่งก็พบว่าข้างในเนี่ยมียาบ้านับเป็นจำนวน 140,000 เม็ด จึงตรวจยึดควบคุมนะครับตัวทั้งสอง ทราบชื่อต่อมาก็คือนายปิยวุฒิหรือตู พันมหา อายุ 31 ปี เป็นคนขับ มีนายเกียงศักดิ์หรือแปะนะครับ คำจันทร์ อายุ 41 ปี นั่งข้างมาด้วยกัน ทั้งคู่นะครับเป็นชาวบ้านป่าหวาย ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทั้งคู่ก็ได้รับสารภาพว่าปกติมีอาชีพเป็นนักดนตรี แต่ในช่วงนี้ครับตกงานเพราะเศรษฐกิจบ่ดี จึงได้หันไปรับจ้างขนยาบ้า โดยยาบ้าทั้งเบิดนะครับไปรับมาจากท้องที่บ้านโพนเมือง อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนจะนำไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ที่เป็นป้ายหลักกิโลเมตร ในพื้นที่เขตอำเภอวารินชำราบ ตามที่ผู้ว่าจ้างสั่ง หากงานสำเร็จก็จะได้รับค่าจ้าง 20,000 บาท โดยได้ร่วมกันเฮ็ดมาแล้วนะครับจำนวนสองเทื่อ จึงได้ตั้งข้อหานะครับร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และเฮ็ดให้เกิดการแพร่กระจายในชุมชนโดยผิดกฎหมาย ก่อนคุมโตส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ